เอาแล้วชาวเน็ตแห่สืบกันรัวๆหลังดีเจแมนออกมาแฉดาราที่เป็นข่าว เรียกเงินตนกับเมีย สิบสี่ ล้าน อ้างรู้จักท่านจุดๆๆวิ่งเต้นคดีให้ได้ เรียกว่าค่ะล่าสุดดีเจแมนพัฒนพล ได้ไปออกรายการแฉ ครั้งแรกหลังจากออกจากเรือนจำเจ้าตัวบอก ตอนอยู่ข้างในผมก็ได้เจอเพื่อนในวงการที่คดีดิไอคอนส่วนทนายตั้มเข้ามาอยู่แดนสามกับผม แล้วพี่ๆผู้คุมก็ให้ผมช่วยดูแลเขา ให้ช่วยดูแลความเป็นอยู่ เราก็กอดคอร้องไห้ ตั้มก็ร้องไห้ ผมก็บอกเขาว่าเราต้องสู้ต้องรอพิสูจน์ตามกระบวนการ ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆมีคนคนหนึ่งมาเสนอว่าจะเคลียร์คดีให้ ที่เจ็บปวดกว่านั้นคือคนในวงการที่ใครๆรู้จักดี ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เขามาบอกผมว่าให้ผมกับใบเตยเอามาให้เขาคนละเจ็ดล้าน เท่ากับสองคนก็สิบสี่ล้าน แล้วจะช่วยให้รอดคดี โดยอ้างว่ารู้จักท่านนั้นท่านนี้ที่จะช่วยได้ ตอนนั้นเราก็โกรธนะ เหมือนโดนซ้ำเติมว่าทำไมทำแบบนี้กับเราได้ ซึ่งวันนั้นเราไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นเรากำลังแย่ เพราะตั้งแต่มีข่าวออกมาเราไม่มีงานกันเลย แล้วคนนี้เขามีอะไรก็รอดพ้นกฎหมายได้ตลอด เวลาจริงๆเราก็มองว่าทำไมเขาลอยนวลไปได้ตลอด ก็ไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใคร วันนี้ทุกอย่างมันพิสูจน์แล้ว ผมพิสูจน์ตัวเองถึงหนึ่งปีเจ็ดเดือนสิบเจ็ดวัน ผมกระทำตามกระบวนการยุติธรรมตลอด ไม่เคยที่จะไม่ไป ผมสู้ด้วยความถูกต้อง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้พิสูจน์แล้ว เอาแล้วละสิ แล้วใครคนนั้นเป็นใครกันเนาะ ที่มาเรียกเงินกับทั้งคุณดีเจแมนและก็ใบเตยอาสยาม รวมสองคนก็ สิบสี่ ล้านบาท เรียกว่างานนี้ชาวเน็ตแห่สืบกันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ